เดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับอาการมาของ nissan neo nissan sunny neo คันนี้เครื่อง คิว จี สิบหกนะฮะ อาการมาคือ สั่นแล้วก็ดับเป็นบางครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นที่อะไรครับผม ต้นแล้วก็ทำการเช็ค คอยล์จุดระเบิดหัวเทียนถ้ามีปัญหาอะไรไหมอ่า ต่อไปเราจะทำการรื้อครับ สี่ตัวครับถอดถอดฝาก่อน ถอดฝาครอบก่อนน็อตสี่ตัว ตัว เช็ค คอยหัวเทียนก่อน นี่จะลองพี่จะลองพูดใส่ไมค์ดูนะครับ ไม่ใช่ ล็อก
Sorry ass D J.
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
เอาออก เดี๋ยวเดี๋ยวหาวิธีเอา ไปก็ใส่คอยกลับเข้าไปเลยครับ หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ครับ นี่ครบ ปลั๊กคอยอย่าเสียบสลับนะฮะ ปลั๊ก คอยอย่าเสียบสลับเสียบสลับแล้วสตาร์ทไม่ติดครับ นี่ จบข่าว ไป ครับ ครับก่อน แถวนี้เราประกอบ ยังไม่ได้เรียบร้อยนะฮะแต่ว่าจะทดสอบดูว่าเครื่องจะเดินนิ่งไหมครับ รอบเครื่องขึ้นสูงไหม อ่าเพราะตอนรอบเครื่องคันนี้มามีแค่หกร้อยฮะหกร้อยรอบ ต่อนาทีฮะคือต่ำเกิน เราจะทำการทดสอบนะครับ บิดสตาร์ทเลยครับ อ่า นี่เครื่องนิ่งกริบเลยเราจะไปดู รอบกัน ว่ารอบเครื่องอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เจ้า โอ้โหนี่รอบเครื่องอยู่ที่พันรอบเลยฮะ ถือว่าใช้ได้ เนี่ยเราจะทำการทดสอบอีกทีนึง ครับ ครับต่อไปเราจะทำการทดสอบโดยการ เปิดไฟหน้าเปิดแอร์ให้ดูว่ารอบเครื่องจะตกไหม ครับดู ครับนี่เราจะ ทำการเปิดแอร์ก่อน อ่าเปิดแอร์ เนี่ย แอร์ทำงานนะครับ รอบเครื่อง อยู่ที่แปดร้อยถือว่าโอเคนะ ไป เปิดไฟหน้าครับ ไฟหน้าอ่ารอบเครื่องชดเชยอยู่ที่แปดร้อยก็โอเค เปิดเกียร์ดู นี่ ของเดิมมารอบเครื่องตกอยู่ที่ห้าร้อยนะ ก็คือ ไม่น่าจะใช้ได้ครับก็คือ ครับในเคสของนิสสันคันนี้นะฮะ ก็หัวเทียนนะหัวเทียนน่าจะเกินระยะ ขับมา มีการสั่นเบาดับนะเปลี่ยนหัวเทียนคันนี้ฮะ จบงานครับ ไม่เยอะมาก รอบเครื่องปกติฮะ เนี่ย ก็เราจะทำการ วิ่งทดสอบอีกทีก็ส่งงานลูกค้า